นะครับ และที่สำคัญนะครับ ก็อย่าลืม สับเบรกเกอร์ลงนะครับ เพื่อความปลอดภัยของเรานะครับ นี่ครับสับก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการ ถอดกรองแอร์มาล้างนะครับ ครับผมนี่นะครับคือการ ล้างกรองเสร็จเรียบร้อยแล้วครับโอ้โห ความเย็นตอนนี้เย็นมากเลยนะครับรู้สึกว่าจะเย็น กว่าตอนที่ก่อนที่เราจะล้างกรองด้วยนะครับ นี่ครับเคล็ดลับดีๆนะครับ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา ล้างไอ้กรอง ของแอร์นะครับ ตัวนี้ก็มีส่วนสำคัญนะครับที่ จะทำให้ แอร์ของเรา เย็นหรือไม่เย็นนะครับ หรือว่า กินไฟน้อยหรือกินไฟมากก็ตัวนี้ก็สำคัญนะครับ การล้างกรองนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ต้องถอดมาเคาะหรือ ถอดมาล้างทุกอาทิตย์นะครับ เพราะว่ากรองนะครับก็เหมือน ทางเดินหายใจของมนุษย์เรานะครับ หรือจมูกเรานะครับ ถ้า มีอะไรมาอุดตัน เราก็จะหายใจไม่ออกใช่ไหมครับ กรองแอร์นี่ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเราเอามาเป่าเอามาล้างให้โล่ง เขาก็จะเดินแบบสะดวกสบายนะครับ ไม่ติดขัดนะครับ การถอดก็ไม่ยากนะครับ อย่างนี้นะครับ นะครับ การถอดแล้วก็จะมีอย่างนี้งัดขึ้นเลยนะครับ แม่บ้านก็ทำได้นะครับ นี่นะครับ ถอดตรงนี้ออกเลยครับ นี่ครับกรองนะครับ นี่นะครับ คือตัวนี้คือเป็นตัวกันฝุ่นให้ ไม่ให้เข้าไปโดนแผง ไอ้ คอยเย็นแล้วนะครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวจะถอดมาทำความสะอาดนะครับ นี่ครับผมจะ เคาะฝุ่นออกก่อนนะครับ นี่ครับก็เป็นคราบฝุ่นอยู่นะครับแล้วปกติถ้า อาทิตย์หนึ่งหรือสองอาทิตย์ถ้าเราไม่เอาออกมาเคาะนะครับ ฝุ่นเขาจะติดเต็มครับ ติดตรงนี้นะครับ ทั้งหมดนะครับ ติดแบบ อากาศจะผ่านไม่ได้เลยนะครับ ครับ แล้วเราไปดูการล้างกันเลยนะครับ นี่นะครับ การล้างการทำความสะอาด ก็ไม่ยากนะครับ เอามาเคาะเคาะอย่างนี้นะครับ เคาะให้ฝุ่นออกนะครับ ถ้า แอร์ของท่านนะครับ ไม่ได้ถอดมาทำความสะอาดนะครับ ประมาณสองอาทิตย์นะครับ ฝุ่นก็จะเกาะเต็มเลยครับ หนาเลยนะครับ แล้วก็ทำให้ เขากินค่าไฟเยอะด้วยนะครับ การล้างก็เอาน้ำสะอาดล้างนะครับ หรือน้ำสบู่ กับ แปรงที่ขนอ่อนๆนะครับ นี่นะครับ ผมจะใช้แปรง ที่อ่อนๆนะครับ นี่ครับ เราจะขัดนะครับ ขัดไปอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ขัดเสร็จก็เอาน้ำเปล่า ทำความสะอาดอีกรอบนึงนะครับ
ทำไร
นี่ครับ หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดกรองเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ รอให้แห้งนะครับ แล้วก็ เอามาใส่ไว้ที่เดิมนะครับ ใส่ก็ใส่ไปแนวเดิมนะครับ นี่นะครับ ใส่ตามแนวเดิมอย่างนี้นะครับ นี่ครับ หลังจากที่แห้งแล้วเราก็เอามาใส่นะครับ เป็นการประหยัดไฟนะครับ ใส่ตามแนวเดิมนะครับ นี่ครับ แค่นี้ก็ ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นนะครับ การล้างกรองแอร์เรานะครับ แล้วก็ปิดฝานะครับ นี่นะครับ ทีนี้เราก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับ จะประหยัดไฟได้ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถ้าเราล้าง อย่างน้อย สองอาทิตย์ครั้งนะครับ จะเป็นการประหยัดพลังงาน ไปในตัวนะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็กดติดตาม กด Subscribe กดกระ